เงินดิจิทัล 10,000 บาท ผู้สูงอายุโอนแล้ว เช็คเลยรับตั้งแต่ตี 2 เช็คยอดเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 2 โอนแล้วเวลาตี 2:34 นาทีพร้อมวิธีตรวจสอบสิทธิ์แก้ปัญหาเงินไม่เข้ารอบโอนซ้ำ กระทรวงการคลังเริ่มโอนเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 2 ให้ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์รายหนึ่งเงินเข้าตั้งแต่เวลาตี 2:34 นาทีวันที่ 27 มกราคม 68 ขณะที่นายกรัฐมนตรีมีกำหนดเป็นประธานเปิดตัวโครงการอย่างเป็นทางการที่ทำเนียบรัฐบาลเวลา 10 นาฬิกานายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเน้นย้ำว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นจึงจะได้รับเงิน 10,000 บาท โดยผู้ที่ยังไม่ได้ผูกบัญชีสามารถดำเนินการได้ที่สาขาธนาคารหรือผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารสำหรับผู้ที่ได้รับเงินในรอบแรกกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินซ้ำอีก 3 ครั้งในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2 สำหรับผู้ที่ไม่ได้รับเงินในรอบแรกกระทรวงการคลังจะดำเนินการจ่ายเงินซ้ำอีก 3 ครั้งในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 28 มีนาคม และ 28 เมษายน 2568 หากพ้นกำหนดการจ่ายซ้ำครั้งที่ 3 แล้ว จะถือว่าผู้มีสิทธิ์ไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการ ผู้มีสิทธิ์สามารถตรวจสอบสถานะได้รับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ โดยระบบจะแสดงข้อความยินดีด้วย คุณได้รับสิทธิ์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุสำหรับผู้ที่ผ่านคุณสมบัติ กรณีเงินไม่เข้า 1. ตรวจสอบผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน 2. เช็คสถานะกับบัญชีธนาคาร 3. รอรับเงินในรอบโอนซ้ำ กำหนดการโอนซ้ำ 3 ครั้งนะครับผม ครั้งที่ 1 คือ 28 กุมภาพันธ์ 68 ครั้งที่ 2 คือ 28 มีนาคม 68 และครั้งที่ 3 คือ 28 เมษายน 68 นะครับ หากพ้นกำหนดการโอนซ้ำครั้งที่ 3 จะถือว่าสงวนสิทธิ์การรับเงิน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดลูกกระดิ่งเพื่อตัวท่านเอง จะไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆจากทางช่องนาธานสตูดิโอสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ